กำลังจะลงมติการวาระสองวาระสามซึ่งวันนี้ก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับว่าใครเป็นตัวจริงตัวปลอมหมายความว่าใครร่วมรัฐบาลเพราะวันนี้ก็จะโหวตกันให้เห็นเห็นเลยนะฮะว่าใครโหวตสนับสนุนรัฐบาลใครไม่โหวตให้ซึ่งวันนี้คุณวิสุทธิ์ไชยณรุณนะฮะ ทางด้านของประธานวิปรัฐบาลเนี่ยก็บอกเลยก็ใช่แหละเดี๋ยวจะได้เห็นกันวันนี้แหละไม่เกินสามทุ่ม
คือผลน่ะไม่น่าตื่นเต้น ไม่น่าตื่นเต้นว่าโอ๊ยจะผ่านไม่ผ่านคือมันผ่านอยู่แล้ว
อืม
แต่ผลเนี่ยตัวเลขเท่าไหร่มาจากใครเนี่ยแหละ
อืม มาจากใครมีใครจะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
อ่า
หรือจะเป็นไปตามที่คาดหมายกันว่ากลุ่มที่อาจจะเอ่อเป็นอิสระ
อืม
อย่างกลุ่มผู้กองธรรมนัสเนี่ยมากี่คนอะไรยังไงแบบนี้ประชาธิปัตย์มากี่คนแบบนี้เป็นต้น
เช็คชื่อ
เช็คชื่อการวันนี้ไม่เกินสามทุ่มคุณวิสุทธิ์ก็บอกว่าแน่นอนฮะการพิจารณางบรายจ่ายประจำปีหกแปดวาระสองตลอดหลายวันที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไรได้รับความร่วมมือจากฝ่ายค้านด้วยดีหารือกันระหว่างวิปสองฝ่ายแล้วก็เห็นว่าตลอดสองวันไม่ได้มีการลุกประท้วงเลยฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ตรวจสอบตามหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งสองฝ่ายโดยวันนี้คุณวิสุทธิ์บอกน่าจะลงมติวาระสองสามได้ไม่เกินสามทุ่มนะครับซึ่งก็จะได้ทราบทั้งหมดแหละคุณวิสุทธิ์บอกจะได้รู้แหละก็ใครของจริงของปลอมอ่ะ ใครมาอยู่รัฐบาลจริงหรือเปล่า
อ๋อ
สสพรรคเพื่อไทยก็เตรียมเช็ครายชื่อเหมือนกันแต่ในวันที่ผ่านๆมาก็อาจจะมีขลุกขลักบ้างคือท่านวิสุทธิ์บอกบางพรรคที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้ไม่ทราบว่าต้องไปประสานกับใครแต่หลังจากวันนี้ไปก็จะทราบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนายกก็จะตั้งวิปรัฐบาลใหม่แล้วฮะ
ข้อดีวันนี้ก็ได้ทราบทั้งหมดนะครับ พวกน้องๆเขาก็จะคอยเช็คชื่อแล้ว สามทุ่มก็จะรู้ว่าใครของจริงของปลอมใครมาอยู่รัฐบาลจริงหรือไม่ รู้หมดครับวันนี้สามทุ่ม อยู่ที่น้องๆก็ได้เตรียมเตรียมเช็คชื่อเตรียมปากกามาหมดเลยตรวจสอบหมด ก็ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่ถามกันมาว่าใครมาบ้างไม่มาบ้างพรรคไหนมาบ้างบางทีก็จำไม่ได้มันเยอะ
<laughs> คุณวิสุทธิ์ก็จำไม่ได้
เออ ใช่ไหม
มันเยอะ
ครับ
เพราะมันมีแบบพรรคแบบเสียงเดียวอะไรอย่างงี้ก็หลายพรรคเหมือนกันเนี่ย
อ่าก็เดี๋ยวจะได้เช็คชื่อกันเตรียมกระดาษเตรียมปากกาไว้แล้ว
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็เมื่อถูกถามว่าพรรคร่วมยังมีการลงมติสวนทางกันอยู่บ้างในที่ผ่านมาเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมคุณวิสุทธิ์บอกว่าไม่ขอก้าวล่วงบอกเป็นเอกสิทธิ์ผู้แทนคือจะลงคะแนนให้ใครหรือใครไม่ลงคะแนนก็ไม่ได้ไปบังคับอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ที่สำคัญคือมติพรรคไงส่วนใหญ่พรรคไหนมีมติอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามนั้น บางพรรคมาครึ่งหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็ต้องเป็นไปตามนั้นด้วย <laughs> เพราะตอนแรกคุณวิสุทธิ์พูดคำว่ามติพรรค
อืม
คำว่ามติพรรคส่วนใหญ่มันต้องไปทางเดียวกันถูกไหม
ใช่
แต่ว่าคุณวิสุทธิ์บอกแต่ถ้าบางพรรคมาครึ่งหนึ่งก็ต้องตามนั้นเหมือนกันซึ่งวันนี้ก็จะได้ทราบทั้งหมดว่าใครมาบ้าง เมื่อถามว่าได้คุยกับประชาธิปัตย์หรือไม่คุณวิสุทธิ์บอกว่าอ๋อเรามีสัญญาใจกันอยู่แล้วว่าจะโหวตไปในทิศทางเดียวกัน แต่ก็อาจจะไม่ทั้งหมดไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์นะครับสำหรับประชาธิปัตย์ เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่าอย่างวันแถลงนโยบายเนี่ยรอบนี้ต้องเตรียมองครักษ์พิทักษ์นายกไว้แล้วหรือไม่ คุณวิสุทธิ์บอกที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะไม่ได้เหมือนสมัยก่อนในพรรคก็มีสสรุ่นใหม่มีความรู้มากพออยู่แล้วก็น่าจะสามารถชี้แจงได้คือเรื่องบางอย่างไม่ต้องไปเป็นองครักษ์อะไรหรอกคุณวิสุทธิ์ยืนยันว่าไม่ได้หนักใจไม่กังวลใจอะไรทั้งสิ้น ส่วนที่นายกอาจจะถูกมองว่าใหม่ทางการเมือง ทางคุณวิสุทธิ์บอกตนมองว่านายกไม่ใหม่นะ คือ เกิดมาก็รู้ความก็อยู่บ้านนายกมาแล้วอ่ะหมายถึงคุณคุณทักษิณเนี่ยแล้วก็อยู่บ้านเดียวกันมาตลอดอยู่กับการเมืองมาตลอดก็อาจจะมีประสบการณ์มากกว่าสสบางคนอีกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นจะมาพูดว่านายกเนี่ยใหม่ก็ไม่ได้เพียงแค่อาจจะยังไม่เคยทำหน้าที่ในสภาเท่านั้นเอง
อืม
โอ้เขาไม่ใหม่นะครับเขาเกิดมาเนี่ยเริ่มรู้ความก็เป็นอยู่บ้านนายกแล้ว ก็อยู่กับการเมืองมาตลอดอาจจะมากกว่าสสบางคนด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นพูดว่าใหม่ไม่ได้แต่ว่ายังไม่มาทำหน้าที่ในสภาแค่นั้นเองเนี่ยเขารู้ทุกเรื่องทุกราวครับยอมรับผมเองทำงานกับหัวหน้าพรรคคนนี้ขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยผมภาคภูมิใจมากเพราะนั่งประชุมกับท่านนะท่านท่านรู้ทุกเรื่องนะแล้วก็สามารถตอบได้ชัดเจนตรงไม่ตรงมานี่คือคือความเข้มแข็งและความคิดการก้าวหน้าก็เป็นคนรุ่นใหม่
อ่าผมมั่นใจฮะคุณวิสุทธิ์บอกว่าที่ผ่านมานายกเนี่ยก่อนอันนี้ก็อยู่ในพรรคตลอดเวลาที่มีการประชุมก็ได้มีการสนิทสนมกับบรรดาสสในพรรคทั้งหมดอยู่แล้วก็มั่นใจว่าจะไม่เป็นปัญหาไม่มีอุปสรรคใดๆครับ